สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ช channel จะมาพูดคุยได้เรื่องซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Prime Video นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Wedding Impossible ป่วนวิวาห์สัญญารักกำมะลอนั่นเองนะครับผม
이제 나한테 좀 설레나?
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Wedding Impossible นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของนาอาจองที่รับบทโดยจอนจงซอ นักแสดงสาวโนเนมที่ต้องมารับบทบาทสำคัญ ในการแต่งงานหลอกๆกับเพื่อนสนิทของเธออย่างอีโดฮันที่รับบทโดยคิมโดวานทายาทตระกูลเศรษฐีที่กำลังจะถูกคลุมถุงชน ซึ่งทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งตัวอีจีฮันที่รับบทโดยมุนซังมิน น้องชายของเขา พยายามเข้ามาขัดขวางการแต่งงานครั้งนี้ทำให้เรื่องวุ่นๆจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับ กับซีรีส์เรื่อง Wedding Impossible นั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงคิวซีรีส์เรื่องนี้นะครับ กับซีรีส์ของ Amazon Original อีกเรื่องหนึ่งหลังจาก Marry My Husband นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย Prime Video เขาถือว่าคัดซีรีส์ที่มาเป็น Original ของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องคือสนุกมากนะครับ และวันนี้ก็จะมาถึงคิวของซีรีส์เรื่องนี้ที่ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าได้เป็นพระนางโอ้โหคู่ใหม่เลยนะครับ นักแสดงดาวรุ่งทั้งชายและหญิงมาโคจรมาเจอกัน โดยเริ่มจากนางเอกของเราก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือคุณจอนจงซอนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะฮะจากผลงานล่าสุดของเธออย่างเรื่อง Money Heist Korea ในบทของโตเกียว ซึ่งในรอบนี้เธอก็จะมารับบทเป็นนักแสดงสาวโนเนมที่ต้องมาแต่งงานหลอกๆกับเพื่อนสนิทของเธอนะครับและพระเอกนะครับที่ได้มาร่วมแสดงกับเธอในรอบนี้นะครับ ไม่ใช่ใครอื่นเลย นั่นก็คือคุณมุนซังมินนั่นเองนะฮะนักแสดงหนุ่มที่เราได้เห็นมาจากหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ และผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่อง Duty After School นั่นเองนะครับ ก็เป็นการเรียกว่าเดบิวต์ในฐานะพระเอกครั้งแรกเหมือนกันนะครับ และได้มาเจอกับตัวคุณจองจงซอที่เป็นนางเอกครั้งแรกเหมือนกัน เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากว่าเคมีของสองคนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือคุณคิมโดวานนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่องดูนานั่นเองนะครับในรอบนี้ครับเขาก็จะมารับบทเป็นพี่ชายของพระเอกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของนางเอกที่จะมาแต่งงานกับเธอด้วยนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือ3นักแสดงหลักนะครับที่ขอแนะนำในวันนี้นะครับมาพูดถึงในเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Wedding Impossible นะครับก็เป็นซีรีส์ที่รีเมคจากเว็บตูนนะครับชื่อเดียวกันก็จะเล่าเรื่องราวของตัวนาอาจองนะครับที่รับบทโดยคุณจอนจงซอนั่นเองนะครับเธอนะครับก็จะเป็นนักแสดงสาวนะครับที่พยายามจะ ทำในสิ่งที่เธอรักนั่นก็คือการแสดงนะครับในการพยายามที่จะรับบทรับงานไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไต่เต้าในวงการนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเธอก็ยังเป็นนักแสดงสาวที่โนเนมอยู่ยังรับแต่บทรองอยู่ยังเป็นบทสมทบอยู่นะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอละทิ้งความฝันของเธอไป สิ่งที่เธอทำก็คือความพยายามความอดทนที่จะทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับเธอจึงพยายามไปฝึก skill ต่างๆนะครับทั้ง skill การต่อสู้การขี่ม้าการเล่น stunt การดำน้ำอะไรโอ้โหทำทุกอย่างเผื่อใช้ฮะเพื่อที่จะได้สักวันหนึ่งจะได้เอา skill เหล่านี้ครับมาใช้ในการแสดงที่เธอรักนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันซึ่งเธอนะครับนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยก็คือเธอยังรับ job ข้างนอกด้วยในการที่เป็นแสดงเป็นญาติแสดงเป็นเพื่อนนะครับให้กับลูกค้าที่ต้องการหาคล้ายๆกับเป็นพ่อแม่ปลอมๆเพื่อนปลอมๆนะครับเธอก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับซึ่งเธอก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรียกว่าแสดงเก่งมากนะครับไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอคือสามารถแสดงณเดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับแล้วก็มีไหวพริบมีความฉลาดในการแสดงมากๆนะครับซึ่งเธอนะครับก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงนะครับก็คือตัวอีโดฮันนะครับที่รับบทโดยคุณคิมโดวานนะครับซึ่งตัวโดฮันเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นทายาทตระกูลเศรษฐีนะครับ ซึ่งเขาปิดบังเรื่องนี้กับเธอไว้นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คือตั้งแต่ที่เคยคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก็เกือบ15 ปีแล้วเนี่ยในอดีตอ่ะก็คือเธอเคยช่วยเขาไว้ครั้งหนึ่งก็คือเคยปลอมเป็นแฟนกับเขาเนี่ยแหละเพราะว่าจริงๆเขาอ่ะเป็น LGBT นะครับแล้วก็พยายามที่จะปกปิดความลับนี้ไว้นะครับซึ่งตอนนั้นนางเอกก็ได้ช่วยเหลือเขาไว้ทำให้ทั้งสองคนก็คือเป็นเพื่อนรักกันมาตลอดนะครับจนกระทั่งก็เรียกว่าได้แยกย้ายกันไปทำงานตามสายอาชีพของตัวเองครับอย่างตัวโดฮันก็ได้ไปอยู่ที่นิวยอร์กเนาะซึ่งเรื่องมันมาวุ่นวายมากขึ้นก็คือหลังจากที่ตัวโดฮันได้กลับมาที่โซลอีกรอบนึงนะครับเขาก็ต้องมาเจอกับสถานการณ์ก็คือถูกคลุมถุงชนนะครับเพราะว่าตัวโดฮันก็เรียกว่าเป็นความหวังของคนในตระกูลโดยเฉพาะคุณตาที่ตั้งใจจะให้เขาเป็นผู้สืบทอดตระกูลนะครับซึ่งในครอบครัวนี้ก็จะมีดราม่าสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือในครอบครัวนี้ก็จะมีแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือจะมีตัวพี่ชายกับตัวพี่สาวอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคนละพ่อกับตัวโดฮันนั่นเองกับน้องชายของเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วโดฮันกับน้องชายอ่ะเป็นลูกนอกสมรสนะครับทำให้จึงถูกคนในครอบครัวโดยเฉพาะอีสองพี่น้องคู่นี้ รังแกตลอดถูกบูลลี่มาตลอดแต่ว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะไม่เผชิญหน้าพยายามจะหลีกเลี่ยงการประทะให้ได้มากที่สุดรวมถึงพยายามจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวให้ได้มากที่สุดตรงกันข้ามกับน้องชายของเขาอย่างตัวอีจีฮันที่รับบทโดยคุณมุนซังมินนะครับตัวอีจีฮันเนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นน้องเล็กเป็นหลานคนสุดท้องของตระกูลเลยนะครับเป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะเอาทำยังไงก็ได้ให้พี่ชายของเขาเนี่ย ได้เป็นผู้สืบทอดให้ได้นะครับโดยที่ตัวเขาเองก็เรียกว่าอุทิศชีวิตในการที่จะ พิสูจน์ตัวเองกับคุณตาของเขาอยู่เสมอนะครับตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วก็คือพยายามจะเรียนให้เก่งทำตัวเป็นเด็กดีให้ได้รับรางวัลเยอะๆเป็นคนชื่นชมเยอะๆทุกอย่างเพื่อให้ พี่ของเขาและตัวเขาเองดูดีในสายตาของคุณตานะครับทำแม้กระทั่ง ที่เขาจะต้องไปเริ่มสมัครทำงานในบริษัทของคุณตาเองเนี่ยตั้งแต่ศูนย์เลยครับค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมเป็นอะไรไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำทุกอย่างได้และเขากับพี่ชายพร้อมที่จะบริหารบริษัทนะจึงทำให้เรียกว่าชีวิตของเขาเนี่ยอุทิศให้กับการที่จะปั้นให้พี่ชายของเขาเนี่ยได้เป็นผู้สืบทอดนะครับซึ่งหนึ่งในแผนการของเขาก็คือการที่จะ จับตัวพี่ชายของเขาไปแต่งงานกับแชวอนนะครับที่เป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้สร้างขุมอำนาจนะครับในการที่จะมา ทำให้พี่ชายเนี่ยไม่สามารถมีใครมาล้มล้างได้นะครับแต่ประเด็นก็คือ ทุกอย่างเหมือนจะดีฮะจนกระทั่งที่ไอตัวพี่ชายเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย ถ้าแบบนี้ต่อไปกูโดนแต่งงานแน่เลยเพราะฉะนั้นน่ะเขาจึงไปขอร้องนะครับแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาก็คือตัวนางเอกนี่แหละในการที่จะบอกว่าเฮ้ยมาแต่งงานกับฉันดีเดี๋ยวจ้างเลยมารับบทนางเอกให้ทีเพื่อที่เขาจะได้แบบต่อต้านคุณตาและคุณตาจะได้แบบเลิกสนใจเขาไปนะครับทำให้พี่ชายของเขาเนี่ยจึงได้มาเตรียมจะแต่งงานปลอมๆกับนางเอกละกันซึ่งนางเอกก็พยายามจะช่วยเพื่อนรักของเธอเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ครับเมื่อแผนที่จีฮันตั้งใจไว้มันเริ่มพังทลายลงเนี่ยเขาจึงเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับการที่มีการแต่งงานครั้งนี้แล้วจึงพยายามหาทางขัดขวางทุกทางนะครับในการที่จะไม่ให้พี่ชายแต่งงานกับผู้หญิงปริศนาคนนี้แหละทั้งที่แบบไปสืบหาข้อมูลมาพยายามจะไปตีซีนู่นนี่นั่นครับทำทุกทางเพื่อที่จะไม่ให้สองคนนี้แต่งงานกันทำแม้แต่กระทั่งเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยแล้วแบบว่าผมจะจีบคุณเองทำให้คุณมารักผมให้ได้คุณจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับพี่ชายครับก็เลยเป็นความวุ่นวายและความบันเทิงที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่าง3คนนี้นะครับเพราะว่าดูก็รู้ครับว่าสุดท้ายคู่พระนางก็คือตัวพระเอกกับนางเอกอ่ะมันต้องรักกันแน่เลยแต่ว่าจะรักกันยังไงและสุดท้ายอ่ะ มันจะลงเอยยังไงครับในเมื่อที่นางเอกกำลังจะไปแต่งงานกับพี่ชายของเขานะครับรวมถึงฝั่งที่เป็นพี่น้องอีก2คนที่จ้องจะเล่นงานเขาอยู่ด้วยนะครับที่หมั่นไส้ไอ้ลูกนอกสมรส2คนนี้อยู่ด้วยเนี่ยก็เตรียมลงมือจะเล่นงานพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับทำให้เรียกว่าตัวทั้งพระเอกนางเอกและพี่ชายก็คือตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับลำบากจากตัวพวกเขาเองด้วยและลำบากจากปัจจัยภายนอกที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยทำให้เรื่องราวนะครับปฏิบัติการล้มล้างการแต่งงานหลอกๆของพระเอกจึงได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะคอนเซปต์ของ Wedding Impossible ก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดู Wedding Impossible ไปทั้งหมด4ตอนแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ <laughs> คือตอนแรกเรียนตามตรงคือไม่ได้คาดหวังเลยว่าเรื่องนี้คือแบบมันจะสนุกหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงในช่วงหลังๆอ่ะผมแอบเริ่มเบื่อ rom-com มาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ค่า rom-com เรื่องไหนอ่ะที่มันสามารถทำให้ผมดูแล้วเพลินแล้วดูแล้วแบบสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องได้แสดงว่าเรื่องนั้นสนุกจริงนะฮะซึ่งเรื่องนี้ใช่เลยครับ คือต้องบอกก่อนว่าคู่พระนางไม่ใช่คู่นักแสดงที่ผมเรียกว่าติดตามเป็นการส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับคือเคยเห็นการแสดงของทั้งคู่แหละแล้วก็ชอบอยู่ทั้งคุณมุนซังมินที่แบบโอ้ชอบตั้งแต่ Under the Queen's Umbrella แล้วเนาะแล้วก็มาเจอ บทบาทใน Duty After School ที่จะเป็นไอตัวที่แบบกวนๆหน่อยใช่ไหมก็คือเห็นแล้วแหละว่าคนนี้มี character ที่มีเสน่ห์แล้วก็น่าจับตามองมากแล้วทีนี้ พอเขาได้มาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วผมบอกเลยอย่างแรกเลยคือคุณมุนซังมินคือรัศมีพระเอกจับมากนะครับหล่อมากคือไม่ติดเลยครับในการที่เขารับบทเป็นพระเอกในรอบนี้นะครับเพราะว่าโอ้โหทั้งเสน่ห์ทั้งออร่าต่างๆมาเต็มแถมขายขำด้วยเพราะฉะนั้นน่ะสอบผ่านทุกข้อในฐานะพระเอก rom-com ครับทีนี้สิ่งที่ต้องกังวลต่อก็คือว่าอ้าวแล้วเคมีคู่กับนางเอกล่ะเพราะอย่างหนึ่งก็คือเขา cast คุณจอนจงซอมาซึ่ง หลักๆเลยเราจะเห็นเธอมักจะเล่นบทที่แบบว่าจะเป็นแบบผู้หญิงแบบร้ายๆหน่อยใช่ไหมฮะตั้งแต่แบบโอ้โหถ้า บทที่ผมตราตรึงเธอจริงๆคือ The Call ครับ <laughs> คนนั้นคือหลอนจริงนะฮะและอย่างเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องMoney Heist Korea ในบทของโตเกียวครับก็จะเป็นแบบสาวมั่นๆเท่ๆนะครับซึ่งในเรื่องนั้นคือแบบผมชอบ character ของโตเกียวมากทีนี้นะครับคำถามครับ เอาคุณจอนจงซอมาเล่น rom-com มันจะ work ใช่ไหม ซึ่ง มันจะคำถามนี้มันค้างในหัวผมตั้งแต่ดูแรกๆเลยว่าแบบมันได้หรอมันจะใช่หรอครับแต่ไปๆมาคือโอ้โหผมตกหลุมรัก ตัวละครนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ cast ได้ตรงบทมากๆเพราะว่าอันนึงก็คือในเรื่องนี้เขาพยายามจะสื่ออยู่แล้วว่าตัวละครนางเอกคือเป็นตัวละครที่เป็นนักแสดงที่พยายามทำในสิ่งที่เธอรักพยายามทำตามความฝันแบบสุดๆเลยแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนฉลาดและที่สำคัญคือมีความเจ้าเล่ห์นิดๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่มันเหมาะกับ character ของคุณจอนจงซอพอดีแต่ทีนี้แม้ว่าจะมีมุมที่ดูเหมือนจะเป็นร้ายๆดูแบบเจ้าเล่ห์ก็จริงแต่ว่าพอสลับบทปุ๊บเป็นบทที่เริ่มดราม่าเป็นเริ่มพูดถึงจุดอ่อนของเธอความในใจของเธอขึ้นมาโหสอบผ่านมากครับ คุณจอนซงซอสามารถแสดงความอ่อนแอของตัวละครนี้ออกมาได้ดีมากและเมื่อมาคู่กับพระเอกของเรื่องที่บทของเขาก็คือจะเป็นจอมวางแผนเหมือนกันเป็นคนซื่อๆที่ทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองกับพี่ชายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มักจะถูกจะเรียกว่า มันก็ฉลาดนะแต่มันถูกนางเอกหลอกโคตรบ่อยเลยนะครับมันเลยเป็นคู่เคมีที่เหมือนกับว่าไอ้นี่ก็จอมวางแผนซื่อๆไอ้นี่ก็เป็นคนที่แบบแก้ไขสถานการณ์เก่งปั่นหัวคนเก่งแล้วพอมันมาเจอกันปุ๊บแบบ มันเป็นเคมีอะไรที่น่าสนใจมากโดยที่สำคัญก็คือเขาปูพื้นฐาน2ตัวละครนี้ไว้ด้วยว่าเป็นคนที่มีความพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นเบสอยู่แล้วนะครับคนหนึ่งก็คือพยายามจะพิสูจน์ตัวเองและพี่ชายให้กับคุณตานะครับทำทุกอย่างตั้งแต่ยอมมาเป็นพนักงานเริ่มต้นใหม่ของบริษัทเลยค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆแม้ว่าจะถูกดูถูกว่าเป็นลูกนอกสมรสถูกคนในวงการดูถูกถูกคนในครอบครัวตัวเองดูถูกเขาก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้พยายามที่จะพิสูจน์ สิ่งที่ตัวเองทำไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันยังไม่สำเร็จก็ตาม เช่นเดียวกันกับนางเอกครับนางเอกก็เป็นนักแสดงโนเนมที่พยายามจะรับบททุกอย่างที่เธอทำได้ไม่มีปากมีเสียงพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองกับผู้กำกับว่าเฮ้ยเธอทำได้นะเธอฝึกฝน skill หลายๆอย่างมาเพื่อที่จะมาใช้ในการแสดงทั้งหมดเลยถึงแม้ว่าปัจจุบันก็ยังไม่ตรงกับฝั่งฝันก็ตามทำให้คนสองคนที่เรียกว่ามีจุดแข็งเรื่องความพยายามเนี่ยแล้วก็จุดอ่อนก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย จึงได้มาเจอกันแล้วก็เป็นความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันโอ้โห สอบผ่านเรื่องนี้ถือว่าวางบทตัวละครได้สมเหตุสมผลแล้วก็มันดูน่าสนใจด้วยยิ่งเวลาไอ้สองคนนี้มันกัดกันทะเลาะกันปุ๊บนะโอ้โหเพลิน มันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าพระเอกมันจะแบบ มาโดนนางเอกหลอกยังไงบ้างพระเอกมันพยายามจะเข้ามาจีบนางเอกมันจะสำเร็จหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับแต่ทีนี้ความเรียกว่าความซับซ้อนและความวุ่นวายของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตรงที่ว่านางเอกถูกเปิดตัวกับครอบครัวในฐานะคนที่พี่ชายกำลังจะแต่งงานด้วยนะเพราะว่าพี่ชายของเขาเนี่ย เป็น LGBT ที่ไม่อยากจะให้ใครรู้ความลับของเขาแล้วก็กำลังจะถูกคลุมถุงชน เขาก็เลยพยายามที่จะ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของเขาก็คือตัวนางเอกในการมาแต่งงานหลอกๆนะครับซึ่งตัวเขาเองก็คือนอกจากจะต้องมารับความกดดันในเรื่องการแต่งงานแล้วเนี่ยยังต้องมารับความกดดันในเรื่องของการเป็นผู้สืบทอดด้วยนะครับเพราะว่าก็มีคนพยายามจะเพ่งเล็งในการเล่นงานเขาอยู่เนี่ยทำให้ก็เรียกว่าก็เป็นตัวละครที่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับและที่สำคัญก็คือตัวอดีตคู่หมั้นของเขาก็คือตัวแชร์วอนเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า ตัวพระเอกเองอ่ะพยายามจะจับแชร์วอนนะครับยัดไปให้เป็นแต่งงานกับพี่ชายเขาให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดแต่งงานกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็คือแผนทุกอย่างที่เขาวางไว้อ่ะคือประสบความสำเร็จหมดแต่บังเอิญว่าตัวแชร์วอนเองก็ดันมาชอบพระเอกครับซึ่งทีนี้แหละ เดี๋ยวพอพระเอกเริ่มมาชอบนางเอกเมื่อไหร่รับรองเดี๋ยวตัวเนี้ยเปลี่ยนจากนางรองเป็นนางร้ายแน่นอนนะฮะก็รอดูเลยนะครับสำหรับแนวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดการเดินทางก็คือเราจะได้เห็นนะครับก็คือไอตัวพระเอกเนี่ยพยายามที่จะขัดขวางคู่ของพี่ชายกับนางเอกทุกวิถีทางเลยมีการวางแผนมีการทำนู่นทำนี่ทุกอย่างนะครับในการที่จะทำให้สองคนเนี้ย ไม่ต้องแต่งงานกันรวมถึงเสียสละตัวเอง ถึงขั้นที่แบบว่าอ่ะถ้ามันไม่มีแผนอื่นแล้วเดี๋ยวกูไปจีบเองเลยมาเดี๋ยวผมจะจีบคุณเอง คุณต้องมาหลงรักผมให้ได้แล้วถ้าคุณหลงรักผมปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องไปแต่งงานกับพี่ชายนะครับซึ่งแน่นอนครับพระเอกมันคนวางแผนก็จริงแต่ว่าตัวเองมันซื่อบื้อด้วยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนเจ้าตัวจะแทบจะ ชอบนางเอกตั้งแต่แรกพบอยู่แล้วนะครับแล้วต้องมารอดูเลยว่าพอคู่นี้มันเริ่ม รู้ใจตัวเองขึ้นมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนรวมถึงพี่ชายของพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า พี่ชายกำลังจะแต่งงานกับนางเอกไงยังไงผมว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆนะครับว่าเขาจะหาทางลงได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Wedding Impossible นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว rom-com ที่เรียกว่าทำได้ตามมาตรฐานเลยแล้วสำหรับผมคือสนุกมากนะครับเพราะว่าหลักๆก็คือเราจะได้เห็นคู่เคมีของคู่พระนางที่จะมากัดกันคอยที่จะพยายามจะปั่นหัวอีกฝ่ายนึงพยายามจะเล่นงานอีกฝ่ายนึงนะครับเพราะว่าคนนึงก็คือต้องการทำตามสัญญากับเพื่อนของเขาในการจะแต่งงานด้วยกันให้ได้อีกคนนึงก็พยายามจะขัดขวางการแต่งงานนี้ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะเรียกว่าเล่นเกมจิตวิทยากันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็เรียกว่าค่อยๆเริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้นเริ่มจะรู้จักอีกฝ่ายมากขึ้นเริ่มเห็นอกเห็นใจอีกคนนึงมากขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นพอพวกเขารักกันแล้วเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ และบอกเลยว่าคู่เคมีของคู่2คนนี้ดีมากนะครับคุณมุนซังมินคือเหมาะกับบทพระเอกมากๆนะครับคือไม่คลางแคลงใจในบทพระเอกของเขาอีกแล้วนะครับรอดูผลงานต่อๆไปของเขาในฐานะพระเอกได้เลยนะครับ คุณจองซงซอเนี่ยคือเหนือความคาดหมายมากคือเธอเหมาะกับบทนางเอก rom-com กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับและแสดงดีมากๆนะครับบทจะแบบดูร้ายๆก็ร้ายได้บทจะดูแบบเป็นคนที่อ่อนแอดูน่าสงสารก็ทำได้สอบผ่านทุกเรื่องเลยและพอเป็นคู่เคมีที่จะมาเล่นคู่กับพระเอกแล้วเนี่ยคือดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นแฟนคลับของทั้งสองคนคือห้ามพลาดเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องมาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับว่าความสัมพันธ์ของคน2คนบวก1ก็คือพี่ชายของพวกเขาเนี่ยจะลงเอยยังไงนะครับก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Wedding Impossible นะครับป่วนวิวาห์สัญญารักกำมะลอนั่นเองนะครับก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Wedding Impossible นะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ Prime Video นั่นเองนะครับมาทุกวันจันทร์และก็วันอังคารนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย